สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทย และ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศ ตลาดค้านะครับ แพปลาน้ำจืดนะครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไท ร้านเจ๊ติ๋มตลาดไทนะครับผมนะครับ จำหน่ายปลาบึกปลาคังปลาแม่น้ำนะครับปลาน้ำจืดทุกชนิดครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับจำหน่ายปลาบึกปลาคังปลาแม่น้ำปลาน้ำจืดทุกชนิดครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ ตลาดค้าปลาน้ำจืดครับผมนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับปลาบึกตัวใหญ่ๆครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับนี่ครับตัวละประมาณสิบกิโลกว่ายี่สิบโลแน่นอนนะครับผมนะครับ ปลาบึก แม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลากดคังหรือว่า ปลากดคังนะครับผมนะครับ หรือว่าเป็นปลาแม่น้ำมากมายหลากหลายชนิดนี่ครับผม ปลาคังครับผมปลากดคังตัวใหญ่มากครับผมนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสิบกิโลแน่นอนนะครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ ตลาดค้า ปลาน้ำจืดครับผมนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการ ปลาบึกนะครับ ปลากดคังนะครับผมปลาแม่น้ำนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊ติ๋มตลาดไทนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นปลากระพงนะครับผมนะครับตัวนี้น่าจะประมาณสิบกิโลนะครับผมนะครับ สิบกิโลแน่นอนนะครับสุดยอดนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นปลานะครับหางแดงครับผมนะครับปลาสร้อยหางแดง อันนี้เป็น ปลาแดงครับผมนะครับปลาแดงปลาเนื้ออ่อนนะครับผมนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นี่ปลาสร้อยหางแดงครับผมนะครับกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท ปลาตะเพียนครับผมนะครับ ปลาตะเพียนสดๆนะครับใหม่ๆครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊ติ๋มตลาดไทนะครับผมนะครับ จำหน่ายครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาบึกปลาคังนะครับ ปลาแม่น้ำปลาน้ำจืดทุกชนิดเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊ติ๋มตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้านะครับผมนะครับ ปลาบึกใหญ่ครับผมนะครับปลากดคังใหญ่ครับผมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับใหญ่จริงครับผมนะครับนี่ครับ ตัวประมาณสิบกิโลกว่าถึงยี่สิบโลนะครับผมนะครับ เป็นตลาดแพปลาน้ำจืดนะครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ มาถึงร้านสำเภาทองนะครับปลาน้ำจืดครับผมนะครับ จำหน่ายปลาคังปลากรายนะครับปลาบดปลาแม่น้ำตามฤดูกาลครับผมนะครับนี่ครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับลุงเช้งครับผมนะครับ สวัสดีครับคุณลุงขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมนะครับทำ YouTube ครับผมนะครับ นี่ร้านลุงเช้งครับผมนะครับ ตลาดไท อันนี้เป็น ปลาซิวครับผมนะครับปลาซิวใหญ่นะครับ ปลานี่ครับผมปลาตาเดียวครับผมนะครับปลาตาเดียวปลาจาระเม็ดครับผมนะครับ อันนี้ปลากดคังนะครับปลากดใหญ่ครับผมนะครับ นี่เป็นกุ้งฝอยครับผมนะครับ กุ้งฝอย อันนี้ปลาละกล้วยครับผมสองร้อยเจ็ดสิบบาท สวยสดงดงามน่ารับประทานมากอันนี้ปลาหลดครับผมสองร้อยยี่สิบบาท มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการปลากดคังนะครับปลาแม่น้ำ ของดีหาทานยากนะครับผมนะครับ ปลาแดงครับผมนะครับนี่ครับสองร้อยแปดสิบบาท ปลาหลดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทมีครบนะครับผมครับ นี่ครับผมนะครับ สุดยอดตัวใหญ่มากครับผมนะครับกระพงขาวตัวเบ้อเร่อเลยครับผมครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับปลาช่อนแล่แล้วนะครับผมร้อยสิบห้าบาท แต่นี่เนื้อปลากายบดครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายสีสันครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นหอยครับผมนี่ครับผม ของป่านะครับปลาน้ำจืดทุกชนิดครับผมนะมีครบนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านสำเภาทองนะครับปลาน้ำจืดนะครับจำหน่าย ปลาคังเนื้อปลากายบดนะครับปลาแม่น้ำตามฤดูกาลทุกชนิดครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับ แม่จันปลาสลิดตลาดไทนะครับ วันเพ็ญปลาน้ำจืดปลาแม่น้ำครับผมนะครับนี่รับซื้อและจำหน่ายปลาแม่น้ำทุกชนิดครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับขออนุญาตนะครับนะครับ ผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ว้าวนะครับโอ้นี่ปลาแรดครับผมนะครับ ของแท้นะครับผมนะครับนี่ครับปลาแรด ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับนี่ปลาละกล้วยครับผมนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับปลาตะเพียนนะครับผม นี่ปลากดครับผมนะครับปลากด ปลาสลิดปลากระดีครับผมนะครับปลากระดี ทำเรียบร้อยนะครับปลาตะเดียวนะครับผมนะครับ จาระเม็ดครับผมนะครับ ปลาลักกล้วยนะครับปลาซิวนะครับผมนะครับ ปลากดครั้งครับผมนะครับ อันนี้เนื้อปลากายขูดครับของแท้ครับผมนะครับนี่ครับ แดงแชทเลยครับของแท้นะครับผมครับ ยอดครับผมนะครับ มาถึงร้านแพปลาเจ๊เพนนะครับเฮียสวยนะครับผมนี่ครับ จำหน่ายปลาน้ำจืดทุกชนิดนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้าแพปลาน้ำจืด ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ
หนูหนูนาครับพี่
อะไรครับเนี่ยหนูหนูนาโอ้
หนู หนูนะ
หนูนาก็มีครับผมนะครับนี่ครับ
เอาไปย่างครับพี่ผัดกะเพรา
โอ้ ร้อยสิบบาท
มีเขียดมี
อ๋อมีเขียดมีหนูนานะครับมีหอย โอ้ร้อยสิบบาทเองครับผมนะครับหนูนาครับผมนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยสิบบาทครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ต้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับต้องการนะครับผมนำหนูนานะครับผมนะครับ เขียดครับผมแปดสิบห้าบาท หรือว่าจะเป็นหอยนะครับปลาแดงครับผมหนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่ครับผมนะครับ
ใหญ่ปลาลด
ปลาหลดครับสองร้อยครับผมปลาหลดปลากระทิงนะครับผมนะครับ มีปลาละกล้วยนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนี่ครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ
นี่นะครับ
อันนี้ปลาขาวครับผมนะครับปลาขาวครับผมปลาขาวไอ้ขาวนะครับไอ้ขาว ไอ้ขาวกับทองกวาวนะครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับตลาดแพปลาน้ำจืด ตลาดไทยที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมเราจำหน่ายปลากดคัง นะครับปลาแม่น้ำทุกชนิดนะครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมมาถึงร้านสมพงษ์ครับผมปลาบดครับผมนี่ครับ จำหน่ายเนื้อปลายี่สกบดไข่ปลาปลาน้ำจืดทุกชนิดครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นไข่ปลาครับผมนะครับ ไข่ปลานะครับไข่ปลายี่สกนะครับ เรียกไข่ปลาคาเวียร์นะครับผม อันนี้เป็นไข่ปลาน้ำจืดนะครับผมครับ นี่ลูกชิ้นปลาครับผมนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับผมนะครับสุดยอดมากครับผมครับ อันนี้ทอดมันครับผมนะครับครึ่งกิโลสามสิบห้าบาทครับผมถุงละสามสิบห้าบาท อันนี้เนื้อปลายี่สกครับผมนะหกสิบห้าบาทครับผมนะครับ น่ารับประทานมากครับผมนะครับ ทำจากเนื้อปลายี่สกนะครับผม สดสะอาดอร่อยครับผมนะครับ อันนี้เนื้อปลายี่สกเช่นกันนะหกสิบห้าบาทครับผมนะครับ เนื้อปลายี่สกครับผมนะครับ นี่เนื้อปลายี่สกแปดสิบบาทครับผมนะครับเกรด เอ ครับผมนะครับ จะไปทำทอดมันจะไปทำแกงนะครับผมนะครับ แกงลูกชิ้นปลากายนะครับผมนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับ ใหญ่จริงนะครับผมนะครับ ตลาดแพปลาน้ำจืดตลาดไทย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับผมนะครับ น้องแอดประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทย แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดแพปลาน้ำจืดนะครับผมจำหน่ายปลา ปลาบึกนะครับปลาบึกแม่น้ำปลากดคังนะครับปลายี่สกนะครับเนื้อปลากายแท้นะครับปลาแช่ทุกชนิดครับผมนำ รวมทั้งอาหารป่านะครับมีครบนะครับผมนะครับเก้งกวางนะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ มาดู signature ครับผมนะครับ จำหน่ายเก้งกวางครับผมอันนี้เนื้อเก้งเนื้อกวางนะครับผม โชคเจริญพาณิชย์นะครับฟาร์มครับผมนะครับนี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับนี่ครับผมเนื้อเก้งเนื้อกวางนะครับผมนะครับ จำหน่ายเก้งกวางนะครับอันนี้กบครับผมนะครับ กบอบอบนะครับโอ้ตัวใหญ่มากครับผมนะครับ ใส่กบครับผมนะครับ นี่เนื้อหมูป่าหั่นแล้วครับผมนะครับ อันนี้เป็นนกนะครับผมนะครับนกกระทาจ้านะครับผมนะครับ ผัดพริกแกงนะครับทอดกรอบๆผัดพริกแกงครับอร่อยมากครับผมนะครับนี่ปลาซิวนะครับปลาซิวปลาสร้อยนะครับผมนะครับ นี่ไข่ปลาครับผมนะครับไข่ปลาสี่สิบบาทโอ้ถูกมากเลยครับ เนื้อปลายี่สกครับผมนะครับเนื้อปลาบด มีเยอะแยะมากมายนะครับขอเชิญได้ที่ร้าน เจ๊แก้วตลาดไทยนะครับจำหน่ายเนื้อปลายี่สกบดเนื้อปลา ไก่แก้วครับผมนะครับปลาแช่ทุกชนิดครับผมเบอร์โทรทางนี้เลยครับผมครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับช่องประสงค์กันแก้วพาพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพี่สาวคนสวย สวัสดีค่ะ คนสวยขายอะไรคะ เก่งจังโอ้ ไปทำอะไรมาทำไมสวยจัง ช่องประสงค์นนแก้วนะครับยูทูบเบอร์ตลาดไทยครับผมนะครับ ถ่ายคลิปทำ YouTube จ้านะครับผมนะนี่ครับผม ร้านเจ๊แก้วนะครับผมพี่สาวคนสวยครับผมนะครับ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเจ๊แก้วนะครับผมนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับ ต้องการนะครับเนื้อปลายี่สกบดเนื้อปลากายแก้วนะครับปลาแช่ทุกชนิดนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบ หมูป่าเก้งกวางนะครับมีครบนะครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊แก้วตลาดไทยนะครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับนี่ครับพี่สาวคนสวยของเราครับผมนะครับ นี่ครับผม เนื้อเก้งเนื้อกวางและตะภาพน้ำนะครับผมนะขออนุญาตนะครับพี่สาวขออนุญาตนะจ๊ะนี่ครับ บริหารงานโดยพี่สาวคนสวยเนี่ยครับผมนะของแท้ครับผมนะ สุดยอดมากครับผมนะ ว้าวนะครับ สุดยอดมากครับผม <laughs> ได้เลยครับพี่สาวได้ครับ นี่ครับผมนะครับจำหน่ายเนื้อกุยเนื้อเก้งเนื้อกวางนะครับผมนะครับของแท้นะครับผม ร้านเจ๊แก้วคนสวยครับผมนะครับ อันนี้เป็นตะภาพครับผมนะครับ นกกระจอกเทศอันนี้ตะภาพนกกระจอกเทศนะครับผมเนื้อเก้งเนื้อกวาง นี่ครับผมนะครับ กบตัวใหญ่ๆครับผมนะครับ เก้าสิบห้าบาทแปดสิบห้าบาทปลาไหลนาครับผมนะครับมีทุกเกรดทุกไซส์ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรครับทีมงานน้องๆร้านเจ๊แก้วครับ น่ารักทุกคนนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมอันนี้ปลาไหลนะครับผมนะครับปลาไหลนาครับผมนะครับ หมูป่าแท้นะครับผมนะอันนี้ครับผมนะครับ หมูป่าแท้ครับผมนะครับหั่นชิ้นเรียบร้อยนะครับผมนะครับ พร้อมที่จะไปปรุงอาหารนะครับรับประทานได้เลยครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ ตลาดแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะจำหน่ายอาหารป่า จำหน่ายเนื้อครับ จำหน่ายปลา ปลากดคังนะครับผมปลาบึกแม่น้ำนะครับหมูป่านะครับผมนะครับเนื้อเก้งกวาง นะครับกบปลาไหลไก่ปลาช่อนมีครบครับผมนะครับจบในที่เดียวเลยครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊แก้วตลาดไทนะครับเจ๊แก้วอาหารป่าครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม โอ้สุดยอดมากนะครับผมนะครับ น้องแอดประสงค์นนแก้วเพิ่งจะมาทำคลิปวันแรกนะครับผมนะครับ อยู่ตลาดไทยมายี่สิบเจ็ดปีครับผมนะครับ พบกับตลาดไทยยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับแพปลาน้ำจืดตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายปลาน้ำจืดทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาบึกแม่น้ำนะครับปลากดคังแม่น้ำ ครับนี่ครับผมนะครับ ปลาไหลนานะครับกบปลาไหลไก่ปลาช่อนครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับปลาตัวใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับผมนะครับ โอ้นี่ครับผมนะครับ มาดูของแท้ครับผมขออนุญาตนะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับโอ้ปลาไหลครับผมนะครับปลาไหลตัวใหญ่ๆโอ้ร้านนี้มีแต่ของใหญ่ๆครับผมนะครับ นี่ครับผมขออนุญาตนะครับโอ้โห นี่ครับผมนะครับปลาตะเพียนใหญ่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ดูครับผมนะครับตะเพียนใหญ่ นี่ครับผมปลาโหลดนะครับปลาโหลดปลากระทิงนะครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับ ตลาดค้าแพปลาน้ำจืดตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไท จำหน่ายปลาน้ำจืดปลาแม่น้ำทุกชนิดนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลากดคังนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาตะเพียนหรือว่าจะเป็นปลาบึกแม่น้ำนะครับผม อันนี้เป็นปลาจีนครับผมนะครับปลาจีนปลาตาเดียวนะครับผมนะครับ ปลาสร้อยครับผมนะครับ โอ้โหเห็นปลาตะเพียนแล้วตะเพียนใหญ่ครับผมนะครับใหญ่จริงครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับ ตะเพียนใหญ่ครับผมนะครับ ของแท้ครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดี มีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์นนแก้วครับผมนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับผมนี่ครับ ขออนุญาตนะจ๊ะนะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ไอ้คราวครับผม ตัวนี้ประมาณกับสิบโลนะครับผมไอ้คราวนะครับไอ้คราวทองกวาวครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับปลาหลดนานะครับผมนะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาแดงครับผมนะครับ อันนี้ปลาบู่จ้านะครับผม ปลาบู่นะครับ โอ้โห ดูปลากดครับผมนะพ่อแม่พี่น้องดูครับ ปลากดใหญ่ครับตัวละสิบกว่าโลครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทย และก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ